รุชนพุทธบริษัทท่างหลายตอนนี้ไปอาตมาจะขอปรารบเรื่องการปฏิบัติตนนี้บาปคำว่าบาปที่บรรดาเต็นพุทธบริษัทซึ่งแปลว่าการกระทำความชั่วซึ่งสมเด็จประสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงยืนยันว่าบุคคลใดท้าตกเป็นท่าของความชั่ว เวลาก่อนจะตายถ้ากำลังจิตเศร้าหมองมีกำลังใจกังวลอ,อยู่กับบาปตายแล้วก็ต้องตกนรกด้วความจริงที่บางท่านคิดว่าการตายแล้วไม่เกิดหรือว่าตายแล้วมีสภาพศูนย์ยังไงก็ตามเถอะด้วยความพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าคนเราตายแล้วต้องมีการเกิด แต่การเกิดนั้นจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์ิสันก็ถือว่าเกิดทั้งหมดถ้าส่วนดีก็ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างถ้าดีถึงที่สุดก็ไปเกิดเป็นพระอรหันต์เข้านิพพานไปเปวยนั้นว่าอาตมาเองก็ขอยืนยันตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าการตายแล้วเกิดตนมีจริงซึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทสนชายหญิงส่วนใหญ่เวลานี้ก็ปฏิบัติในหลักสูตรของวิชาสามบ้างในหลักสูตรข้าปัญญาหกบ้างสามารถลึกชาติได้การลึกชาติได้ว่าก่อนก่อนจะเกิดเราเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างตายไปอะไรมาบ้างเดียงนี้ทราบกันอยู่แล้ว ก็ไปอันว่ายืนยันตามคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบพิีแก้วได้ว่าการตายแล้วต้องเกิดจริงการที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องของบุญและบาปการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ไม่แน่นักว่ามาจากบุญฝ่ายเดียวส่วนใหญ่การเกิดกลับมาเป็นกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็นํามาทั้งเศษบุญและเศษบาป เศษบุญเป็นปัจจัยให้ทุกคนมีความสุขตามสมควรกระบุญนั้นแต่เศษของบาปเข้ามาครอบงำจิตเมื่อไรทุกคนที่รับผลนั้นก็จะมีแต่ความทุกข์ความเร้าร้อนถ้าหากว่าเราคิดว่าตายแล้วไม่เกิดจิตจะมีความประมาทพลาดจากความเป็นจริงถ้าคิดอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิง ก็จะมีความประมาทในชีวิตคิดว่าเกิดมาแล้วตายก็สู์เมื่อมันจะศู์ไปจากโลกนี้ไม่มีการเกิดต่อไปการกระทำความดีหรือการกระทำความชั่วใดๆย่อมมีผลเฉพาะในชาติปัจจุบันเท่านั้นเพราะชาติข้างหน้าไม่มีถ้าคนที่มีกำลังใจดีก็จะสั่งสมความดีเพื่อความสุขของตน คนที่มีจิตหยาบบาปโอสนก็ครอบงำก็จะทำแต่ความชั่วสร้างความเร่าร้อนให้แก่ตัวและบุคคลอื่นถ้าตายแล้วบังเอิญที่ต้องเกิดจริงๆความจริงอาตมาใช้คำว่าบังเอิญเฉพาะบุคคลที่คิดว่าตายแล้วโูนสำหรับอาตมาเองจริงๆขอยืนยันว่าตายแล้วเกิดแน่การระลึกชาติเราสอนกันได้ และมีญาติโยมพุทธบริษัททําได้นับแสนถ้าเราไม่มีการเกิดเราจะรู้ชาติด้านบนที่แล้วมาได้ยังไงร,รวมความมาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการเกิดต่อไปมีจริงใครท่านว่าจะว่าไม่มีก็ช่างทนเถอะเรื่องความเห็นอย่าอย่าไปถือว่าเป็นเรื่องผิดเรื่องถูกของใครก็ของมัน พาตมาบวชมาตามหลักสูตรในพระไตรปิฎกซึ่งบรรดาพระทั้งหลายยอมรับว่าเป็นถ้อยคําที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนและก็ปฏิบัติตามพระไตรปิฎกก็มีผลตามนั้นจึงหมดสงสัยในเมื่อเรามาพูดเรื่องเกิดพอสมควรเวลามันหมดไปเกือบจะ5นาทีต้องขออภัยบรรดาในพุทธบริษัทในเรื่องนี้ เมื่อเกิดแล้วตายแล้วจะต้องไปนรกบ้างไปสวรรค์บ้างคือไปสู่แดงของความสุขบ้างแดงของความทุกข์บ้างก็ทุกคนก็ไม่มีใครอยากจะพบกับแดงของความทุกข์ต้องการอย่างเดียวคือต้องการพบกับแดงของความสุขเราจะทำยังไงกันข้อนี้เขามันดา่านพุทธบริษัททุกท่าน ที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าฟังคําแนะนําของพระเจ้าสักหน่อยหนึ่งแล้วลองไปปฏิบัติตาม <c oughs> ถ้าทุกท่านที่ฟังแล้วนําไปปฏิบัติตามได้จริงอา <c oughs> ตมาก็ขอยืนยันว่าการเกิดต่อไปข้างหน้าของท่านจะมีกี่ครั้งก็าตามกี่ชาติก็ตาม ขอยืนยันว่าทุกท่านจะไม่พบกับอาบายูมทั้งสี่คือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรกก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เฉานก็ดีจะไม่มีกระท่านทุกชาติที่เกิดต่อไปและการเกิดขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็จะจำกัดการเกิดเอาเฉพาะการปฏิบัติอย่างหยับจับ <c oughs> ท่านนั้นหลายถ้าจะมีกายเกิดจริงถ้ากำลังใจของท่านย่อหย่อนปฏิบัติได้ได้แต่ว่าไม่เคร่งเครียดนักคือปฏิบัติได้ไม่ละเอียดนักพอทำกันได้เรียกว่าประเภทเช้าชามเย็นชามแต่ก็สามารถส่งความดีไว้ได้อย่างนี้แต่ว่าท่านจะเกิดใหม่ก็เกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเจ็ดชาติ และกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติตามหลักวิชาหลังจากนั่นก็เป็นพระอรหันต์เขานิพพานถ้ามีกําลังใจอย่างกลางคือไม่เก่งเกินไปไม่เก่งถึงที่สุดแล้วก็ไม่ล่าถึงที่สุด <c oughs> คือล่าประเภททำได้แต่ทำได้อย่างเชื่องชา้ากําลังใจอ่อนๆไม่ถึงอย่างนั้น มีกำลังใจก,กลางๆที่เรียกว่ามีกบารมีอย่างกลางอย่างนี้ถ้าจะเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมสามชาติจะเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติเท่านี้ก็เป็นพระอรหนันต์เข้านิพพานถ้ามีกำลังใจเข้มแข็งทำได้แบบละเอียดจริงๆอารมณ์สกุขสมทรงตัวได้อย่างดี ถ้ากำลังใจประเภทนี้เราทำได้จะเกิดเป็นเทวดาหรือผมอีกชาติเดียวเท่านั้นกลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์หนึ่งชาติเป็นพระหรหันต์ข้าวนิพพานหลักสูตรนี้มีในพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจา้าทรงตัดว่าให้ทุกคนให้ตัดสังโยชน์สัโยชน์นี่ถ้าตัดได้สาม อยเป็นรบโสดาบันเนสกิทาคามีเพียงแค่เป็นรบโสดาบันอย่างหยาบที่เรียกว่าสตตะขตรงต้องเกิดอีกเจชาติเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอาบายภูมิทั้งสี่กับเราก็ไม่พบหน้ากันแล้วพอมาขอบลาบวลาบายภูมิได้ทระสังโยชน์ทั้งสิบรายการนี่มีอะไรบ้าง ข้อที่ 1. สกายติทิสองวิจิกิจฉา 3, สศิลปะตะประมาตสาข้อนิี้ที่อาตมาจะชวนญาติโยมพุทธบริษัทปฏิบัติกันถ้าตัด3ข้อนี้ได้อย่างหยาบก็สามารถหลีกนรกได้แน่นอนไม่พบหน้าเกียแล้วข้อที่ 1. ที่เรียกว่าสกายติทิ ซึ่งมีความเห็นว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นข้อเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราอย่างนี้เป็นต้นหรือว่ามีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มีสภาพไม่ตายมันจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย <c oughs> ไม่เสื่อมไม่ตายไปจากโลกนี้หรือว่ามีความเห็นว่าร่างกายนี้นอกจากจะไม่ตายแล้วมันก็มีแต่ความสะอาด เรียกว่ามีความสะอาดน่ารักน่าชมน่านิยมทุกอย่างไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นของโสโครกและก็มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีด้ร่างกายร่างกายมีในเราความรู้สึกในสกายทิฐิอาตมามาตั้งไว้จนสามระดับก็บเพราะอารมณ์อย่างนี้มีความรู้สึกไม่เสมอกัน ถ้าอารมขั้นบาโสดาบันหรือสกิทาคามีจะมีความรู้สึกเป็นเพียงว่าร่างกายนี้ต้องตายถ้าอารมของพระอนาคามีจะมีความรู้สึกว่าร่างตากายนี้นอกจากจะตายแล้วมีสภาพเสื่อมไม่เที่ยงเป็นทุกข์และสลายตัวในที่สดุดร่างกายของคนก็ดีของส์ก,ก็ดีวัตถุธาตุใดๆก็ดี ไม่มีคำว่าสะอาดมีใช่ความคำวา่าสกขรกหน้าเกลียดหน้าชังอย่างยิ่งมีความรังเกยียจในการที่จะมีร่างกายต่อไปอีกอันนี้เป็นอารมณ์ของพระอนาคามีถ้าเป็นอารมณ์ของพระอรหรันต์จะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เรา <c oughs> ไม่ใช่ของเรา <c oughs> เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ฉันยังขอชนบรรดาท่านพุทธบริษัทเอาเขาปฏิบัติแค่เบื้องตน้นยึดอารมณ์ของบะโสดาบันเขาไว้เราจะเป็นบะโสดาบันนสกิทาคามีหรือไม่นั้นไม่สําคัญอย่าคํานึงถึงว่าเราจะต้องเป็นระโสดาบันบ้างเป็นสกิทาคามีบ้างถ้ามีความรู้สึกอย่างนั้นความประหมาดจะเกิดกับบรรดาท่านพุทธบริษัท คิดว่าเราดีแล้วถ้าบังเอิญเราไม่ได้เป็นจริงๆถ้าพลาดพลังตายลงไปอาจจะไปอาบายภูมได้ฉะนั้นการปฏิบัติจริงๆให้ต้องการแต่ผลอย่าคิดว่าตนเป็นอย่างนั้นคิดว่าตนเป็นอย่างนี้จะกลายเป็นคนมีมานะทิฏฐิซึ่งเป็นกินเลสหยาบทำปัญญาให้ถอยหลัง กรงความว่าสังโยชน์ิบยการก็คือหนึ่งสก,กายติฐิมีความรู้สึกว่าร่างกายที่มันจะไม่ตายร่างกายสะอาดร่างกายเป็นเราเป็นพวกเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราวิจิกิจฉามีความสงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สงสัยความดีของพระอริยสงฆ์ไม่ตกลงว่าเราจะยอมรับนับถือหรือไม่มศีลปตะปรามาตไม่ตั้งใจรักษาศีลอย่างจริงจังรักษาศีลประเภทศีลหัวเต่าคือผบเข้าผบออกประเดี๋ยวก็ทรงตัวบ้างประเดี๋ยก็ไม่ท่งตัวบ้างสันยศข้อดีสีกรรมฉันทะ มีความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสรอยสัมผัสระหว่างเพศที่เรียกว่าติดหลงไหลใฝ่ฝันอยู่ในกามารมสัญญอข้อที่5ปฏิฆะมีอารมณ์ข้องใจไม่พอใจคือมีความโกรธความไม่พอใจอยู่เป็นปกติยังเหลืออยู่สัญญอดข้อที่7ขอโทษขอโทษข้อทีอ่6 รูปราคะมีความลหลงไหลใฝ่ฝันในรูปในรูปที่เป็นวัตถุหรือรูปฌปานข้อข้อที่เจ็ดสงสัยใฝ่ฝันในรูปคือสิ่งที่ไม่มีรูปหรืออรูปประฌานว่าดีเลิศประเสริฐแล้วข้อที่8 มานะยังมีการถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเร็วกว่าเขาอุเทจะข้อ, 9, อที่เ้าอุเทจะยังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่มั่นใจในตัวเองว่าเราจะไปนิ้ผ่านดีหรือไม่ไปนิ้ผ่านดีไปได้แน่หรือไม่ไปได้แน่เอาแน่นอนใจจะจิตใจขายความเข้มแข็งข้อที่10บอวิชา อวิชานี่ยังมีความหลงไหลฝ่ายฝันในมนุษ์สโลกเทวโลกสัพหมโลกยังเห็นว่ามนุย์พมนุสโลกเทวโลกพรพมโลกเป็นของดีต้องการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะรวมความว่าสัญโยตั้งสิบรายการนี้เป็นเครื่องดึงเราให้เวียนว่ายตายเกิดตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายไม่ใช่เกิดจากมนุษย์ตายเป็นมนุ์ตายจากมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่อย่างนั้น ตายจากมนุษย์แล้วอาจจะเป็นสัตว์นรกก็ได้ปรตก็ได้สุรกายก็ได้สัต์ติชัยก็ได้เป็นเทวดาหรือพรหมก็ได้เป็นอะไรก็ได้สุดแล้วแต่ความดีทั้งความชั่วถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทหรือบรรดาเพื่อนพิสุสมันเนรสามารถตัดสสงโยน์ได้ทึงสิบรการพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าพระอราหันต์เป็นผู้ตัดกิเลสเป็นสมุเทเฉตุรหรัน รวมความว่าเราจะไม่พบกับคําว่าการเวียนว่ายการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรอกายเป็นสัติรัานการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาและผมไม่มีอีกแล้วไปอยู่นิพพานอย่างเดียวมีแต่ได้เป็นมีแต่ความสุขสําราญไม่มีความทุกข์เป็นที่ป่ารวมความว่าวันนี้แือวันต่อไป ก็ยังไม่ชวนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและเพื่อนบิณฑสมาเนรเป็นพระนาคามีหรือเป็นพระอรหันต์ก็ยังไม่ชวนทุกท่านเป็นพระโสดาบันและศิธาคามียจะชวนแต่เพียงว่าเรามาเอากันอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อพระโสดาบันก็ดีเพราะศีธาคามีก็ดี ท่านสามารถหลีกนรกได้เด็ดขาดถึงยังไงก็ตามท่านไม่มีโอกาสลงนรกได้อีกนรกก็ไม่เกิดเป็นเปรตก็ไม่เกิดอสุรกายก็ไม่เกิดเป็นสัตรีฉันก็ไม่เกิดจะมีแดนที่ไปที่มาระหว่างเทวโลกกับมนุษยโลกเท่านั้นเป็นอนวตาตัดอบายภูมิได้เด็ดขาดเราต้องการกันแค่นี้ก่อน ทางนี้เพราะอะไรพระบรรดาญ,ญาโยงพุทธบริษัทคนดีเพื่อนเิสุสมาเณรง็ดีอาตมาเองก็ตามสำหรับอาตมาจริงๆมีความรู้สึกว่าเวลานี้เป็นเด็กอ่อนยังเป็นเด็กอ่อนอยู่ยังไม่กล้าต่อสู้อารมณ์ที่เข้าไปถึงความเป็นพระอรหันต์เราเป็นเด็กเล็กมีกำลังน้อยๆย,ยกของเบาๆก่อน อันดับแรกลองยกสัญญาทั้งสารการออกจากใจก็คิดว่ายัางไงยังไงเราก็ไม่ไปนรกกันก่อนไม่เป็นเปรตไม่เป็นสุรกายไม่เป็นสติฉานกันก่อนดีกว่าเอาอยัางไงกันดีตั้งต้นกันจุดนี้ธรรมดาแทนพุทธบริษัทผู้ปฏิบัติเพื่อกรมฐานการปฏิบัติเพื่อกรมฐานในหลักสูตรก็มีชาสามก็ดี อภิญญาก็ดีไปสมิทายานก็ดีหากว่าท่านได้สองในวีชาสามห้านาวิญญาหกหรือสม,มาบัต 8. แปดแต่ว่าท่านไม่สามารถจะตัดสังโยช์สามรายการให้พ้นจากใจได้ท่านก็ยังเป็นเหยื่อของอบายภูมินรกเปน็นต้นเราก็มาลองดูมันยากนักไหม ยากหรือไม่ยากมาลองพิจรารณากันดูหนึ่งสกกายติฐิเอาตัวนี้เข้ามาตั้งก่อนอารมณ์ขั้นต้นเขาว่าโสดาบันกสกิกทาคามีท่านมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายแล่บรรดาเพื่อนบิณฑุสมมนเอ็งก็ดีญาติโยมพุทธบริษัทก็ดี มีความรู้สึกเหมือนพระโสดาบาันสกิทาคามีไหมท่านมีความรู้สึกว่าตัวท่านเองท่านจะตายไหมแต่ก็บางทีหลายๆท่านอาจจะลืมคิดว่าเราจะต้องตายเป็นปีๆก็ได้บางทีเกิดไปสิบปียี่สิบปีลืมนึกถึงว่าชีวิตมันจะต้องตายอันนี้เป็นของธรรมดาของพวกเรา ญาติโยมก็เหมือนกันเพื่อิกษุสมณะก็เหมือน,นกันอาตมาก็เช่นเดียวกันเราก็พวกขี้หลงขี้เลือมเหมือนกันตอนเดี๋ยวนี้ไปเรามาตั้งต้นกันใหม่ดีไหมว่าตอนนี้ไปก่อนจะหลับเราจะคิดไว้ว่าหลับคราวนี้จะได้ตื่นเห็นะ้าทิตย์วันใหม่หรือไม่ก็ไม่ทราบแล้วอาจจะต้องตายระหว่างการหลับหรือก่อนสว่างก็ได้ พอเสว่างแล้วตื่นขึ้นมาก็มีความรู้สึกว่าเราจะเห็นได้เห็นเป็นกลางคืนข้างวันคือคืนวันนี้ือไหวก็ไม่ทราบพ,พอชีวิตในช่วง12ชั่วโมงของกลางวันเราอาจจะตายก่อนก็ได้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง เรื่องความตายที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าคิดว่าคนคิดถึงความตายที่ต้องงอมืองอเท้าไม่ทำมาหากินไม่สั่งสนความดีอันนั้นผิดองค์สมเด็จพระธรรมสามมิส่งแนะนำว่าคนที่นึกถึงความตายเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความแกล้วกล้า ประกอบกิจการงานทุกอย่างตามหน้าที่ครบถ้วนเพราะไม่แน่ใจว่าจะตายเมื่อไรสมมติว่าท่านมีสามีหรือพัญญาและมีบุตรธิดายอยู่ด้วยมีคนคนที่ต้องอุปรัมภ์ถ้าเราประมาทในชีวิตคิดว่าแก่สัก60ปีหรือ70ปี80ปีหรือร้อยส0งปีจะต้องตาย เราก็จะไม่สั่งสมไว้ไว้ทรัพย์สินไว้เพื่อลูกเพื่อหลานยังคิดวีนานเราจะตายไม่เป็นไรในวางนี้ทำกินพอกินไปวันวันหนึ่งก็ได้ถ้าบงเอิญมันปุ๊บปั๊บตายไปก่อนละ่ะลกูกหลานไม่ลำบากหรือเราเองก็ลำบากเพราะเรามีทรัพย์น้อยพอจะตายขึ้นมาจริงๆจิตก็มีความกังวลทั้งลูกทั้งหลาน ตัวจิตกังวลน,นิรัรดาแต่พุทธบริษัทจะทําให้เราต้องลงอบายภยาิงหากว่าเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอแล้วก็หาทางรวบรัดสิ่งใดที่จะสร้างทรัพย์สมบัติได้ให้เกิดขึ้นสําหรับทําทุนทาร้อนไว้เพื่อเรายา,ยามป่วยที่ยามแก่ที่เวลาที่มันตายไปแล้วรูกหลายไม,ไม่ลำไบากในการจัดก,การศพ ในการเป็นอยู่ในเบื้องหน้าแล้วก็หาทรัพย์สมบัติมาตางก,กําลังที่จราหาได้หาจนเต็มความสามารถด้วยความไม่ประมาทในชีวิตยอย่างนี้ถ้าบังเอิญมันยังไม่ตายทรัพย์สินที่เราหาได้ก็จะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันในเมื่อเราคิดว่าเราจะตายแล้วรู้ว่าตายแล้วถ้าทําความชั่วจิตชั่วเราต้องไปอบายภูมิ มีการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นต้นเราก็จะละจากความชั่วนั้นตั้งหน้าตั้งตาทำดีพูดดีคิดดีคนที่ทำดีพูดดีและคิดดีคนประเภทนี้เป็นที่รักของคนทุกคนในโลกไม่มีคนเลวที่ไหนที่เห็นว่าคนพูดดีทำดีคิดดีเป็นคนที่น่าเกลียดที่ต้องการประกาศไปสัตว์ ถ้าคนที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บรรดาเาต็มพุทธบริษัทใครเขาก็รักคนทําดีคนพูดดีและคนคิดดีเพราะการทําดีเป็นการกระทําที่ไม่เบียดเบียนบุนคคลอื่นให้มีความทุกข์คนก็ดีใส่ก็ดีไม่มีความทุกข์เพราะการกระทำของเราพดก,การพูดดีคนก็ดีัใส์ก็ดีในโลกจะไม่เกิดความลำบากเดือดร้อนจากคำพูดของเรา คนที่คิดดีคนไรสัตว์ในโลกจะไม่เกิดความลำบากยากแค้นเมียตรายเพราะความคิดของเราเราเองก็มีแต่ความสดชื่นคนอื่นเห็นเข้าก็มีการชื่นเจ้าชื่นอกชื่น,นใจอยากคบหาสมาคมไปที่ไหนก็มีแต่มิตรเป็นที่รักถ้าอย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทคนที่คิดว่าจะต้องตายแล้วเกรงว่าจะไปอบายภูมิ ต่างคนต่างทำดีต่างคนต่างพูดดีต่างคนต่างคิดดีอย่างนี้เจอหน้ากันก็มีแต่ความเป็นมิตรไม่มีใครคิดเป็นศัตรูต่อกันพูดก็พูดราจาที่เป็นศิรักษิ่งกันแลกกันการกระทําก็ทําไม่ไปขัดใจกันไม่ขัดขวางไม่มีการกันแกล้งกันช่วยเหลือกันความคิดก็ไม่หมกมุ่นไปในอารมณ์ที่เร้าหมอง อย่างนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเลือเพื่อนเพื่อนไิสุทธิ์สมเด็จเห็นด้วยไหมว่าก่อนจะตายและไม่ทันจะตายเราก็มีความสุขแล้วความสุขเจอเจนเจอหนึ่งจากหนึ่งการเห็นหน้าเรายิ้มแย้มแจ่มใสเข้าหากันทุกคนก็มีแต่วความสดชื่นถ้ามีการขัดข้องในทรัพย์สินและสิ่งของต่างๆต่างคนต่าง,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 งยื่นโยนซึ่งกันและกัน สงเขราสึส่บสนุนกันแลกันอย่างนี้ความทุกข์ยากมันก็ไม่มีกําลังใจก็ดีมีแต่คิดถึงความเป็นมิตรซึ่งกันและกันอย่างนี้ธรรมดาท่านพระภิษุสมาเนรทั้งหลายและญาติโยมพระบริษัทคนคนคิดว่าเราจะต้องตายในเมื่อว่าคิดว่าจะต้องตายแล้วเราก็ตั้งใจว่าการตายของเราคนนี้จะเกิดจะตายเมื่อไรก็ตามที จะตายระยะไหนก็ตามคิดว่าพร้อมจะตายวันนี้ไว้เสมอเราก็ทำดีทุกจุดความเดียนดัดแรกบรรดาเต็มพุทธบริษัทจะทำอะไรดีจะทำอะไรเป็นจุดแรกดีก็ขอยืนยันยึดเอาสัญญยชีข้อที่สองที่เราเรียกว่าวิจิกิจฉา ทำลายวิจิกิจฉาให้พ้นจากกำลังใจของเราคำว่าวิจิกิจฉานี่แปลว่าสงสัยคือสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระธรรมสอนสอนของพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระอริยสงฆ์มีพระอรหันต์เป็นต้นสงสัยว่าพระพุทธเจ้านมีจริงและไม่จริง ถ้ามีจริงๆพระพุทธเจ้านัานดีไหมค,คําสอนของพระองค์ดีจริงๆหรือเปล่านี่สงสัยสงสัยคําสอนนี่สงสัยพระธรรมเลยแล้วสงสัยว่าพระอริยสง์ในพระพุทธศาสนานี่มีหรือไม่มีนนัๆเข้าก็เลยคิดว่าไม่มีตัวสงสัยพระพุทธเจ้าจริงๆก็ไม่มี พระไตรปิฎกที่มีอยู่อ่านจนอยู่ก็เป็นพระไตรปิฎก,กโกหกหมดทศิศใครเขียนขึ้นมาก็ไม่รู้ก็เขียนแบบโกหกโกหกขึ้นมา,าโลกนั้นมีโลกนี้มีระลึกชาติได้ไม่ได้อิจิปาถะกันไปเลยสงสัยพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่ก็บอกว่าพระสงฆ์พระสงฆ์่เป็นพระสงฆ์จริงๆหรือว่าเป็นตัวเบียดเบียนประชาชน ทำให้สังคมมีความทุกข์มีความเล้ารลนเพราะพระไม่เห็นจะทำอะไรได้แต่บินาบาทแล้วก็กินกินแล้วก็นอนนอนก็บินาบาิแล้วก็บอกบุญบอกบุญบ้างเลี่ยนไรกันบ้างจีปาถะมีแต่พูดไปพูดมาแล้วก็พูดไปไม่เห็นมีอะไรให้เกิดประโยชน์ไม่สงสยัยเลยไม่เชื่อเลยลักษณะอย่างนี้เป็นสัญญาณข้อที่สอง ที่ทำให้ทุกคนเราต้องลงอบายภูมิขอ,อยืนยันว่าถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ต้องลงอบายภูมิเป็นสัตว์รกเป็นเปรตประสุรกายเป็นสติฉันแน่นอนออถ้าถามว่าคนที่ก็มีความรู้สึกอย่างนี้แล้วไม่ไปนรกมีไหมเขต้องตอบว่าไม่มีเว้นไว้แต่ว่าจะมีเวลาส่วนใดส่วนหนึ่งแม้แต่เป็นเวลาน้อย มีความเชื่อมีความเริ่มใสเข้ามาเพียงเล็กน้อยตายปุบปับในขณะนั้นอาศัยจิตจิตมีความเริ่มใสในพระพุทธเจ้าเป็นต้นแล้วก็ไปสวรรค์ชั่วคราวใช้เวลาไม่นานก็ลงปอมนรมนรกไปอรบรรดาท่านพุทธบริษัทย์นงหลายสำหรับเบื้องต้นวันนี้ก็พูดกันมากไปกว่านี้ไม่ได้เวลาก็หมดแล้ว เพื่อหมายบอกเวลาเข้าจุดเส้นดำพอดีชี้บอกบทเวลา30นาทีแล้วใจอาตมาก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแดบบ่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟงังทุกท่านสวัสดี